รู้ไหมคะว่ายุคเรเนซองส์ที่เจริญสุดๆ เกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากการที่เงินไม่เสื่อมค่าลงค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาย้อนกลับไปดูเหรียญ Florin แห่งเมืองฟลอเรนซ์กันค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมยุคเรเนซองส์เนี่ยถึงมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมวิทยาการและเศรษฐกิจ มันเกิดขึ้นจากการที่เขามีอัจฉริยะเกิดขึ้น หรือว่ามีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นหรือเปล่า คำตอบก็คือเกิดจากการที่เมืองนั้นนะคะ มีมูลค่าของเงินที่ไม่เสื่อมค่าลงค่ะ วันนี้นะคะแหวนจะพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปในอดีตนะคะ เราไปทำความเข้าใจกันค่ะ ว่าการที่เงินไม่เสื่อมค่าลงเนี่ยมีผลทำให้เศรษฐกิจดีได้อย่างไร และเราสามารถที่จะนำเรื่องนี้มาปรับใช้กับตัวเราเองได้อย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะแหวนจะขอให้ทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับเหรียญ Florin ก่อนนะคะ เหรียญ Florin ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสาม ค่ะ ที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีค่ะ เหรียญนี้นะคะจะใช้ทองคำมูลค่าประมาณ สามจุดห้า กรัม ในการที่ทำเหรียญร่วมกับวัตถุอื่นๆนะคะ และใช้เหรียญตัวนี้นะคะเพื่อทำการซื้อขาย และนำไปสู่เศรษฐกิจของการค้าขายในเมืองฟลอเรนซ์นั่นเองค่ะ ในช่วงนั้นนะคะ พบว่ามีจักรวรรดิหลายๆที่ที่เริ่มลดปริมาณของทองคำลงในเหรียญที่จักรวรรดินั้นๆใช้ แต่เหรียญ Florin ไม่ได้ลดปริมาณทองคำลงค่ะ จึงทำให้เหรียญนี้นะคะมีมูลค่าที่มั่นคง และเป็นที่ยอมรับของพ่อค้าทั่วโลกนั่นเองค่ะ และเศรษฐกิจมีผลอย่างไรกับการที่เงินมีมูลค่าที่มั่นคงนะคะ มันก็เริ่มมาจากการที่พ่อค้านักลงทุน และนายธนาคารต่างๆ ยอมรับในตัวของเหรียญ Florin ค่ะ สามารถใช้เหรียญ Florin ที่ไหนก็ได้ของโลก โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นสกุลเงินของที่นั้นๆนะคะ จึงทำให้เมืองฟลอเรนซ์นะคะ กลายเป็นแหล่งลงทุนของพ่อค้านักลงทุน รวมถึงนายธนาคารค่ะ เมืองนี้จึงมีเศรษฐกิจที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น เมื่อเมืองมีเศรษฐกิจที่มั่นคงนะคะ จึงเป็นที่มาที่นักลงทุนเริ่มมองหาในเรื่องของศิลปะ วัฒนธรรม วิทยาการ และวิทยาศาสตร์ค่ะ จึงมีการนำเงินมาลงทุนในสิ่งเหล่านี้ และทำให้ฟลอเรนซ์นะคะ กลายเป็นเมืองที่มีความรุ่งเรืองทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ รวมถึงวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ ลองย้อนกลับไปดูนะคะว่าถ้าเราเป็นพ่อค้า ณ เวลานั้นการค้าขายเราก็ต้องอยากเข้าไปทำการค้าขายกับเมืองที่ดัง และก็มีมูลค่าเงินที่ไม่เสื่อมค่าถูกต้องไหมคะ และเราก็จะนำเรื่องนี้นะคะ มาเปรียบเทียบกับจักรวรรดิที่มีเงินเสื่อมค่าค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจักรวรรดิเหล่านั้นบ้างนะคะ เริ่มแรกนะคะมาจากตอนที่จักรวรรดิโรมัน ลดปริมาณทองคำลงในเหรียญจึงทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อค่ะ และทำให้จักรวรรดิล่มสลายในที่สุด อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ คือย้อนกลับไปเมื่อศตวรรษที่ สิบแปด ค่ะ ประเทศฝรั่งเศสมีการพิมพ์เงินเยอะมาก จึงทำให้เศรษฐกิจนะคะ ตกต่ำลงเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ และอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ที่เราน่าจะจดจำกันได้อย่างดีนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเยอรมนีหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ เยอรมนีพิมพ์เงินมาเยอะนะคะ เพื่อเยียวยาประชาชนเพราะแพ้สงคราม จึงทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรงนะคะ สมัยนั้นเนี่ยการที่คนจะซื้อขนมปังหนึ่งชิ้น จะต้องขนเงินนะคะไปเป็นหลายๆคันรถเลยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยตกต่ำลงไปอย่างมากค่ะ จะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าหากเงินไม่มีเสถียรภาพ ก็จะทำให้เศรษฐกิจของที่นั้นๆเนี่ยพังลงไปด้วยค่ะ และเราเองเนี่ยสามารถที่จะนำเรื่องราวจากเหรียญ Florin นะคะ มาปรับใช้กับชีวิตของเราได้อย่างไรบ้างนะคะ เริ่มแรกนะคะก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องมองหามูลค่าของสินทรัพย์ที่ไม่เสื่อมค่าลงค่ะ จะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามูลค่าของทรัพย์สินนั้นน่ะไม่เสื่อมค่าลง ก็จะทำให้นักลงทุนเชื่อมั่น และอยากลงทุนในทรัพย์สินนั้นๆอย่างระยะยาวถูกต้องไหมคะ นอกจากนี้นะคะ ณ ปัจจุบันยังมีเหรียญชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีแนวคิดเหมือนกับเหรียญ Florin เลยค่ะ นั่นก็คือ Bitcoin นั่นเอง Bitcoin นะคะ มีลักษณะของการที่เขาสร้างเหรียญเนี้ยมาคล้ายๆกับเหรียญ Florin ค่ะ คือมีปริมาณที่จำกัด ไม่สามารถเพิ่มปริมาณได้ตามใจชอบนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยควรจะเลือกเก็บมูลค่าทรัพย์สินอย่างชาญฉลาดค่ะ เราควรจะต้องกระจายพอร์ตการลงทุน และเก็บเงินของเรานะคะ ไว้ในทรัพย์สินที่มูลค่าไม่เสื่อมค่าค่ะ อย่างเช่น เรื่องของการเก็บเงินในทองคำหรือ Bitcoin ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์อื่นๆ เช่น หุ้นกองทุนรวม หรือว่าอสังหาริมทรัพย์อื่นๆอีกด้วยนะคะ จะเห็นว่าจากบทเรียนในอดีตอะค่ะ ทำให้เราเนี่ยได้มองเห็นภาพรวมในอนาคตมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้การเงินของเราเนี่ยมั่นคงและมั่งคั่ง เหมือนเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองของเมืองฟลอเรนซ์ค่ะ เราควรจะต้องนำบทเรียนนี้นะคะ มาปรับใช้กับการลงทุนของตัวเองค่ะ จัดพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเรา ให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของเรานะคะ และนอกจากนี้สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของการศึกษาหาข้อมูลค่ะ เรื่องในอดีตบางเรื่องก็สามารถทำให้ปัจจุบันเราสดใสได้นั่นเองค่ะ